สำหรับเหล็กนำศูนย์ออโต้ของแบรนด์ RENNSTEIG ตรงนี้ก็มีทั้งหมด 3 ไซส์ให้ได้เลือกครับ มีขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับ ก็สามารถนำเจาะได้ตั้งแต่พวกเหล็กไม้วัสดุอ่อนนะครับ พวกทองแดงอลูมิเนียมอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือใครจะเอาไปนำเจาะคอนกรีตก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆ เพียงแค่เราจิ้มแล้วก็กดลงไปมันก็จะนำศูนย์ให้เราออโต้เลยนะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวตัวเหล็กนำศูนย์ออโต้จากแบรนด์ RENNSTEIG นะครับ ก็เป็นสินค้าคุณภาพจากเยอรมันกันอีกแล้วนะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัว 3 ขนาดนะครับ ก็จะมีเป็นขนาด 11 มิล 14 มิล แล้วก็ 17 มิลใหญ่สุดนะ3ตัวเนี้ยก็รูปร่างหน้าตาการออกแบบคล้ายกันเลย แต่ก็มีสเปคแรงกระแทกแรงบิดที่ต่างกันนะครับ อย่างตัวเล็กตัวนี้นะตัวนี้อยู่ที่ 20-50 นิ้วนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ขนาด 14 มิลก็จะอยู่ที่ 60-130 นิ้วนะครับ ส่วนตัวใหญ่สุดก็อยู่ที่ 180-250 นิ้วนะครับ ซึ่งแรงกระแทกก็จะต่างกันแล้วแต่งานนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะกับเหล็กนำศูนย์ออโต้ แต่มีบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เหล็กนำศูนย์ออโต้ก็คือเป็นอุปกรณ์หรือว่า item ที่ช่วยสำหรับในการเจาะนะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ หรือว่าเป็นทำจุด mark สำหรับแนวการเจาะนั่นเองนะครับถ้าผมกดลงไปอย่างนี้ ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีรอยให้ผมละนะครับ เวลาผมจะเจาะมันก็จะ สามารถวางดอกสว่านเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะไม่ดิ้นละนะครับ เวลาเราเจาะมันก็จะได้ความแม่นยำที่ เห็นไหม แบบนี้นะครับ มันก็จะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ บางทีใครที่เจอแบบเจาะแล้วดอกสว่านเคลื่อนบ่อยๆลองใช้ตัวเหล็กนำศูนย์ได้นะครับ มันก็จะ เจาะได้ง่ายขึ้นนะแบบนี้ ครับแล้ววางดอกไปตรงที่เรา mark ไว้เลยนะครับ แล้วก็เจาะ แค่นี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันที่การดีไซน์และการออกแบบการใช้งานของตัวเหล็กนำศูนย์ออโต้ของเขากันเลยนะ โดยเริ่มกันที่แพ็กเกจนะครับ มาเป็นแบบนี้เลยเพียวๆนะครับ แกะออกมาเลย ด้านหลังก็จะมีสเปคบอกนะ เห็นไหม มาดูกันที่ตัวเหล็กนำศูนย์ออโต้ของเรากันเลย นี่เห็นไหม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมมากๆเลย มันค่อนข้างที่จะสวยนะ สีก็จะมาเป็นสีแดงดำแบบนี้นะครับ ซึ่งตัววัสดุนะครับ ตัวนี้ตัวสีแดงนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็งไปเลยนะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็นิ่มหน่อยนะครับ มันก็รู้สึกจับแล้วก็กระชับมือ อันนี้ขนาดกลางนะครับ ขนาด 14 มิล เวลาผมจับถือก็จะอยู่ประมาณนี้มันรู้สึกก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะ การออกแบบลักษณะการจับก็จะมีการทำโค้งเว้านะเวลาเราจับมันจับได้หลายท่านะครับ ก็คือตัวนี้ทำมาค่อนข้างที่จะใหญ่เลย เวลาจับก็ท่านี้ก็ได้ เห็นไหม แล้วผมจะจับแบบท่านี้ก็ได้ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดี ผมจะจับท่านี้ก็ได้ เห็นไหม นี่เลยนะครับซึ่งเขาทำมาค่อนข้างจะโอเคนะ ลักษณะการจับนะครับด้านบนก็จะมีเป็นตัวคำว่า RENNSTEIG อยู่นะครับแล้วก็มี in Germany นะแล้วก็รหัสประจำตัวสินค้านะครับส่วนตัวด้านบนก็จะสังเกตเห็นว่ามีลูกศรบวกนะครับซึ่งตัวนี้มันสามารถเพิ่มแรงกระแทกนะเราอยากได้มันกระแทกแข็งเบาแค่ไหนเราก็สามารถหมุนปรับได้เลยซึ่งตัวนี้มันสามารถหมุนปรับโดยการที่เรา คลายเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ถ้าผมอยากคลายออกอ่อนๆก็คลายออกนะครับถ้าผมอยากได้แรงกดที่แรงๆผมก็ ขันเข้านะแบบนี้ ปึ๊บนะครับซึ่งเวลาเราคลายออกสุดเดี๋ยวผมให้ดูกันภายในเลยนะปึ๊บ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  เห็นไหมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ด้านในนี้ก็จะมีสปริงแล้วก็เป็นตัว กระแทกอะไรอยู่ด้านในนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยซึ่งตัวเหล็กของเขาให้จะแบบดูดีนะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มตรงนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับหากในกรณีที่มันสึกหรอนะเราก็หมุนออกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ถอดชึบ นี่นะครับนี่คือหน้าตาของตัวเข็มด้านใน นี่ นะครับแบบนี้ปึ๊บแค่นี้เรียบร้อยนะครับ นี่นะวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับเนื่องจากมันเป็นตัวเหล็กนำศูนย์ออโต้ใช่ปะเวลาเราใช้งานนะครับแล้วก็ถือท่าที่เราถนัดเลยจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคนจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จิ้มลงไป นะครับมันจะเป็นสปริงอยู่นะจิ้มลงไปให้สุดเลย มันก็จะเด้งแล้วก็กระแทกเองให้อัตโนมัตินะครับซึ่งมันค่อนข้างจะง่ายเราไม่ต้องเสียเวลามาตอกนะครับถ้าเป็นเหล็กนำศูนย์ปกติก็คือจับแล้วก็ค้อนตอกใช่ไหมอันนั้นโอกาสที่มันจะเคลื่อนที่ก็มีด้วยนะครับแล้วก็แบบลำบากด้วยใช้งานได้ยากกว่าตัวนี้อีกนะครับตัวนี้เราแค่ ไปจิ้มจุดที่เราต้องการเจาะ mark แล้วก็กดลงไปได้เลย นี้มันก็จะได้นำศูนย์ให้แบบ auto เลยนะครับซึ่งตัวเข็มเห็นไหม ตัวเข็มของเขาก็จะมีลักษณะเป็นปลายที่ค่อนข้างที่จะแหลมครับมันไม่แหลมมากนะเขาออกแบบมาได้ดีอ่ะเห็นไหม ประมาณนี้ ผมให้ดูปลายเป็นลักษณะแบบเนี้ย คือมันจะมาแหลมแค่ช่วงปลายนิดนึงนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่เป็นเหล็กแข็งด้วยนะสำหรับแบรนด์ RENNSTEIG นะครับใครที่รู้จักแบรนด์ Knipex ก็จะรู้กันดีนะครับว่าคุณภาพของเนื้อวัสดุเหล็กที่เขาใช้ทำมันดีแค่ไหนนะตัวนี้ก็ใช้เหล็กชนิดเดียวกันกับ Knipex นะครับทีนี้ ตัวเหล็กของเขาหายห่วงนะในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ วันนี้เลย นี่ตัวเข็มนะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดแกนกันให้ดูทุกตัวนะว่าแต่ละไซส์ขนาดแกนเท่าไหร่กันบ้างนะครับตัวนี้ตัวเล็กสุดนะครับขนาด 11 มิลนะตัวนี้แกนขนาด 3 มิลนะครับ นี่เลย ส่วนตัวกลางนะครับตัวนี้เป็นตัวขนาด 14 มิลนะแกนอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ส่วนตัวใหญ่สุดนะครับตัวนี้แกนจะอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูโอเคนะครับมาดูกันที่ตัวเล็กเลยตัวนี้เป็นตัวจิ๋วนะครับก็เหมาะสำหรับงานเบาๆงานทั่วไปนะครับนำศูนย์เจาะไม้เจาะเหล็กบางอย่างเงี้ย ครับอันนี้ผมปรับไปที่แข็งสุดแล้วนะใช้งานมือเดียวนะครับกดลงไปที่เหล็ก เห็นไหมครับถ้าเหล็กบางไม่หนามากมันก็จะได้รอยที่ กำลังดีเลยนะครับนี่คือประมาณนี้อันนี้เป็นเหล็กบางนะ ผมสามารถถือแล้วกดได้เลยนะครับมันเบามากเห็นไหม ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าผมไปนำเจาะพวกไม้นะครับอันนี้เป็นไม้นะ เจาะให้ดูปึ๊บ อันนี้ เห็นไหมครับมันก็จะได้รอยที่โอเคเลย ประมาณนี้นะครับผมว่างานไอ้ตัวเนี้ยสำหรับงานเฟอร์งานไม้น่าจะโอเคนะเพราะตัวมันขนาดเล็กแล้วก็แบบ ทำงานได้ดีมันค่อนข้างจะนิ่มนะครับใช้งานมือเดียวกดไปแป๊บ แป๊บแป๊บแค่นี้เอง ถ้างานเหล็กก็ได้พวกเหล็กบางๆนะครับสำหรับตัวเล็กนะ สำหรับตัวกลางนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับงานทั่วไปเลยนะครับงานซ่อมบำรุงงานเจาะงานเหล็กได้หมดนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคอันนี้เป็นเหล็กฉากขนาด3 มิลก็ทำงานได้แบบสบายครับ เห็นไหม ก็จะได้รอยที่นำเจาะได้โอเคเลย นี่ประมาณนี้ ครับถ้าเกิดผมปรับนิ่มๆนะครับดูนะ ประมาณนี้กลางๆไม่นิ่มมากนะประมาณนี้ ปรับไปแล้วปึ๊บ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  นี่มันทำงานได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็ได้รัวๆเลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือนิ่มๆใช้งานมือเดียวได้กำลังดีนะครับสำหรับตัวกลางนะ ประมาณนี้เลย ถ้าผมลองกับไม้นะครับอันนี้เป็นไม้เหมือนกัน ไม้ก็จะลึกลงไปเลยนะครับสำหรับตัวกลางนะเห็นไหม เวลาเราจะนำเจาะพวกงานไม้งานเฟอร์ก็น่าจะโอเคนะครับประมาณนี้ ถ้าลองกับเหล็กแผ่นนะครับ เหล็กบางนะ นี่ ประมาณนี้เลยกำลังสวยเลยนะครับสำหรับตัวกลางผมว่าน่าจะโอเคสุดละสำหรับใครที่เน้นใช้แบบใช้งานแบบกว้างๆหน่อยนะครับ มาดูกันที่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่สุดเลยซึ่งตัวเข็มนะครับก็ค่อนข้างจะใหญ่ ประมาณนี้เทียบกับมือแบบนี้เลยนะครับนี่ผมปรับไปที่กลางๆนะไม่แข็งไม่อ่อนมากนะครับเดี๋ยวลองดูกันที่เหล็กแผ่นนะ ก็ออกแรงกดหน่อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ตัวเหล็กฉากนะครับ ใช้งานมือเดียวได้นะครับแต่ออกแรงกดหน่อยนะสำหรับตัวใหญ่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือผมไม่ได้ปรับแข็งมากครับประมาณกลางๆเนี่ย ครับ ให้กับไม้นะครับ กับไม้ก็เป็นหลุมขนาดนี้เลยเห็นไหม ถ้าเทียบกับขนาดกลางลองดู เห็นไหมฮะ นี่นะครับก็จะได้รูที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ออกแรงกดแรงกว่านะ ประมาณนี้นะครับอันนี้รูตัวกลางนี่ตัวใหญ่สุด นี่นะครับโอเคครับสุดท้ายเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับกับตัวเหล็กนำศูนย์ออโต้ของแบรนด์ RENNSTEIG นะมี 3 ขนาดให้ได้เลือกกันนะครับก็คือขนาดเล็กสุด 11 มิลนะครับขนาดกลาง 14 มิลแล้วก็ขนาดใหญ่ก็คือ 17 มิลนะครับซึ่งแรงกดหรือว่าแรงกระแทกก็ต่างกันนะซึ่งการใช้งานก็แล้วแต่ว่าต้องการเอาไปนำศูนย์ในเหล็กขนาดไหนนะครับว่าเหล็กแข็งหรือวัสดุที่เราต้องไปนำศูนย์มันต้องการประมาณไหนผมจะสรุปให้คร่าวๆเลยกันนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับก็เหมาะสำหรับงานพวกเหล็กบางเหล็กอ่อนนะโลหะอ่อนพวกนี้ได้ดีเลยนะครับหรือว่างานเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับไม่ต้องออกแรงกดแบบแรงมากๆครับแค่จิ้มลงไปแบบนิดเดียวก็กระแทกให้แล้วสำหรับตัวเล็กนะใช้งานง่ายพกพาง่ายด้วยสำหรับตัวกลางก็ใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับงานเหล็กทั่วไปนะครับไม่ได้งานเหล็กแบบแข็งจ๋าเลยนะก็คืองานเหล็กทั่วไปได้เลยนะครับงานไม้ได้งานซ่อมบำรุงอะไรได้หมดนะครับส่วนตัวใหญ่ก็เฉพาะทางหน่อยใครอยากได้แรงๆก็จัดได้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะกับเหล็กนำศูนย์ออโต้นะครับหากใครอยากได้แบบคุณภาพดีนะครับงานสวยๆก็แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ฝากไว้ด้วยครับกับเหล็กนำศูนย์ออโต้ของ RENNSTEIG หากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ